รายงานผลหลังจากการเปลี่ยนชิประบบไฟให้กับ Garmin VivoSmart สาม นะครับ กลับมาชาร์จไฟเปิดเครื่องติดได้ตามปกตินะครับ นี่นะฮะมีการกินกระแสไฟชาร์จ เครื่องก็แสดงผลนะครับ แสดงผลภาพแต่ว่าเครื่องนี้ มีปัญหาจอเสื่อมอายุการใช้งานไฟพื้นหลังก็จะ ต้องปิดไฟนะครับ มองถึงจะมองเห็นนะครับ ถ้าโดนแสงก็จะมองไม่ค่อยเห็นการทัชสกรีนนะครับนี่นะฮะทำงานได้ตามปกตินะครับ นี่นะฮะอันนี้เร่งเต็มเจ็ดแล้วนะครับ แต่ก็ใช้งานได้นะครับเซ็นเซอร์ heart rate ทำงานได้ตามปกตินะครับ นี่นะฮะ ก็เชื่อมต่อกับโทรศัพท์นะครับ เพื่อตั้งเวลาเป็นปัจจุบันนะครับ รายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อยนะครับ การทำงานอย่างอื่นก็ทำงานได้ตามปกติ อันนี้ก็ทัชสกรีนเลื่อนขึ้นนะครับ เลื่อนลง นะครับ เซ็นเซอร์ heart rate ก็วัดอัตราการเต้นหัวใจได้ตามปกติ พร้อมที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้านะครับ นี้ไฟหน้าจอดับนะครับ ก็เป็นการพัก หน้าจอเป็นเรื่องปกตินะครับนี่นะฮะการทัชสกรีน ก็ทำงานได้ตามปกตินะครับ อันนี้ก็ ปัดมาที่หน้าแสดงผลภาพนะครับ นี่ก็มีพลังงานแบตเตอรี่ใช้พลังงานแบตเตอรี่ได้ตามปกติเซ็นเซอร์ heart rate ก็ทำงานนะครับ อันนี้ก็เชื่อมต่อสายชาร์จนะครับ อันนี้อยู่ตรงด้านนี้นะครับ นี่นะฮะเชื่อมต่อสายชาร์จก็ขึ้นสถานะการชาร์จนะครับ นี่นะฮะกินกระแสไฟชาร์จได้ตามปกตินะครับ ก็ แสดงผลภาพนะครับนี่นะฮะแล้วก็ขึ้น สถานะการชาร์จนะครับนี่นะฮะ กระพริบนะครับ นี่คือการชาร์จกินกระแสไฟชาร์จได้ตามปกติ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ไว้ใจร้านร็อคลีไบค์เราก็ใช้อะไหล่ Garmin แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ฮะ ดูได้จากหน้าจอจะมีดำๆตรงตัวเลขนะครับ นั่นก็คือการเสื่อม ของหน้าจอ แอล ซี ดี ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ก็ซ่อมไปตามอาการนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการนะครับ ขอบคุณครับ